อาจารย์ทำการเริ่มเขียนโปรแกรมสมมติว่าอาจารย์ประกาศค่าตัวแปร a เป็นชนิด integer เก็บเลข ห้า อาจารย์ประกาศค่าตัวแปร b เป็นเก็บทศนิยมเป็น float นะครับ สมมติว่าเก็บเลข สองจุดหกห้าสี่สาม ปุ๊บ เสร็จปุ๊บ อาจารย์ก็ใช้ทำการปริ้นข้อมูล แสดงผลทางหน้าจอเนาะ syntax ของการเขียนตัว printf อะครับ ก็คือเราต้องพิมพ์ text ถ้าเราต้องการให้มนุษย์เห็นอะไรบางอย่าง เช่นพิมพ์ตัวอักษรว่าโอเค เลข in the the integer number is ก็คือเลขจำนวนเต็มคืออะไร เราต้องการให้มันแสดงผลในรูปแบบ format ของเลขจำนวนเต็มใช่ป่ะ ถ้าเป็น integer ตัว a เนาะเป็นชนิดของ integer เก็บจำนวนเต็ม เราต้องแสดงออกมาผ่าน format ที่เป็น percent d โอเคป่ะ เสร็จปุ๊บ อาจารย์บอก print เสร็จให้ขึ้นบรรทัดใหม่กด backslash n comma ตามด้วย percent d นั้นคือจะเอาค่าไหนมาแสดง ค่าที่แสดงคือค่า a เสร็จปุ๊บ semicolon ปิดประโยค ดังนั้นถ้าอาจารย์ลอง test แล้วลองกด run นะครับ ผลลัพธ์นะครับที่ออกมาได้ก็คือจะได้ออกมาเป็น the integer number is five นะครับ ก็คือเลข ห้า เลข ห้า มาจากอะไร มาจากตัวแปร a เก็บค่าเลข ห้า a เป็นชนิด integer ดังนั้น integer จะต้องใช้ percent d ในการแสดงผล ตัว percent d ในการแสดงผลก็จะอยู่ในตรง double quote ของ printf เสมอ โอเคไหมครับ ตัวสีเขียวเนี่ยมันเป็น text ที่ให้มนุษย์เห็นเท่านั้น ตัวส่วนตัว percent d คือค่าที่เราได้ค่ามาจากค่า a และแสดงผล เช่นเดียวกันถ้าอาจารย์ต้องการแสดงผลนะครับ ในกรณีที่เราต้องการให้เป็นเลขทศนิยมมาปรากฏนะครับ อาจารย์ก็บอกโอเค the float number is ก็คือตัว float จำได้เนาะต้องเป็น percent f นะครับ จะมี syntax อันนี้เรียกว่า syntax ในการกำหนดแล้วก็ให้ b มาแสดงผล ผ่านตัวล่างที่เป็นตัว percent f อาจารย์กด test run พอเรา run ผลออกมาสังเกตเห็นตรงนี้ครับว่าตัวของ percent f ก็คือ b ไปโยนใส่ไปแสดงผลผ่านตัวร่างทรงตรงนี้เป็น percent f ก็คือ สองจุดหก สองจุดหกห้าสี่สาม default จะเป็นทศนิยม หก ตำแหน่งนะครับ โดยปกติ ถ้าอาจารย์ลองเปลี่ยนจากตรงนี้ครับ จาก percent f ใช่ป่ะ ที่เป็นตัว b เนาะที่เป็น สองจุดหกห้าสี่สาม อาจารย์เปลี่ยนเป็น percent d ดูนะ และอาจารย์ลองกด run ผลปรากฏที่ได้สังเกตเห็นไหมครับ ค่าจะเกิด error ทันทีคำว่า error ในที่นี้มันคือ bug bug ที่แบบ การแล้วนะ compile ผ่านหมดทุกอย่างนะ แต่ผลแสดงไม่ถูกต้อง มองภาพออกปะเพราะว่าเรากำหนดชนิดที่แสดงผลของ Data Type ผิดไม่ตรงตัวมันเอง เพราะว่า B มันเป็น float ถูกต้องไหมครับ เวลาแสดงผลออกของคู่กับเขาก็คือ F เปอร์เซ็นต์ F ถ้าใส่เปอร์เซ็นต์ D เนี่ยผลโปรแกรมผิดเลยอะประมวลผลผิดหมด เพราะว่า Data Type ไม่ match กันนะครับ มันไม่ error นะ แต่มันเป็นบั๊ก ดังนั้นจะต้องใส่เป็น เปอร์เซ็นต์ F แล้วก็ใส่ default ที่เรารู้อยู่แล้วครับว่าตัวของ เปอร์เซ็นต์ F เนาะในที่เนี้ยของอาจารย์รันผ่านตัว Online GDB เนี่ยปกติก็คือมีทศนิยม หก ตำแหน่ง ถ้าอาจารย์ต้องการปรับทศนิยมครับ หมายความว่าอาจารย์อยากจะให้ทศนิยมมีแค่ สาม ตำแหน่งพอ คอนเซปต์ในการเขียนนะ เฉพาะที่เป็น เปอร์เซ็นต์ F นะครับ เราจะเขียนเป็นจุดตามด้วยจำนวนทศนิยมที่เราต้องการ ถ้าอาจารย์เขียนอย่างนี้เปอร์เซ็นต์จุดสาม F และอาจารย์กด run ผลลัพธ์ที่มันได้ตรงนี้ครับ ก็คือจะได้ออกมาเป็น สองจุดหกห้าสี่ คำถามถ้าอาจารย์เปลี่ยนเลขสามเป็นเลขเก้าและอาจารย์บอกให้ตัวโปรแกรมอะแสดง สาม ตำแหน่ง คำถามจะได้ สองจุดหกห้าสี่ หรือ สามจุดเอ้ย สองจุดหกห้าสี่ หรือ สองจุดหกห้าห้า ลองรันเลยปั๊บ ผลปรากฏว่าจะได้ สองจุดหกห้าห้า ในความหมายตรงนี้ครับ ที่เราเรียนในสมัยก่อนเป็นเรื่องปกติเนาะถ้าอาจารย์บอก default มี สี่ ตำแหน่งใช่ไหมครับ ถ้ามันเกิน ห้า ตาม common sense ตามปกติของโปรแกรมที่ประมวลผลเนาะก็คือจะเป็นปัดทศนิยมไปเลย ถ้าอาจารย์ลองใส่ สี่ ห้า นะครับ ดูนะ แล้วอาจารย์รันนะ สี่ ห้า จะได้เป็นเท่าไหร่ สองจุดหกห้าห้า คือปัดทศนิยมขึ้นให้ แต่ถ้าอาจารย์เปลี่ยนไปเลขสี่ และอาจารย์ลองกดรัน เห็นปะก็คือ สองจุดหกห้าสี่ มองภาพออกใช่ปะดังนั้นตอนสอบสมมติอาจารย์บอกได้เปอร์เซ็นต์จุดสามทศนิยมแค่สามตำแหน่ง ตัวเลขที่เป็นทศนิยมตำแหน่งที่สี่ ถ้าห้าขึ้นไปคือปัดปัดทศนิยมเนาะปัดขึ้นนะครับ แต่ถ้าถ้าต่ำกว่าห้าลงมาก็คือตัวปกติโอเคปะก็คือตาม common sense ที่เราเรียนกันปกตินะครับ ได้เนาะในการทำนี้แล้วก็ไปลองปรับได้เลยนะครับว่าเป็นลักษณะประมาณแบบไหนเนาะอันนี้ถ้ามีจุดเพิ่มขึ้นก็คือจุดตามด้วยตำแหน่งของทศนิยมที่เราต้องการโอเค ตอนนี้เรารู้ syntax แล้วครับของของการเขียนของตัวโค้ดของตรงนี้เนาะว่าโอเคปรับเป็นยังไงนะครับในการทำแล้วก็ถ้าอาจารย์แบบต้องการจะใส่เพิ่มเติมอ่ะสมมุติว่าอาจารย์ประกาศตัว float อีกตัวหนึ่งแล้วกันเนาะเอาเป็นคนละชนิดก็ได้ อาจารย์บอกเป็น char c A แบบนี้เนาะ char c a เสร็จปุ๊บ อาจารย์บอกว่าอยากจะให้ต่อจากตรงเนี้ย หมายว่าเราพิมพ์ต่อได้เลยนะ สมมุติว่าโอเค char ใส่เป็น char แล้วกัน char is แบบนี้ เราก็ตามด้วยเลยครับเปอร์เซ็นต์ c มองภาพออกปะเปอร์เซ็นต์ c เสร็จตรงเนี้ย อาจารย์สามารถคอมมาและ c ต่อได้ มองภาพออกปะเพราะ c เก็บค่า a ใช่ปะดังนั้นอาจารย์จะให้ตรงเนี้ย char is a a ก็คือของตัว c a ตัวใหญ่เนาะที่เราแสดงอาจารย์ลองกด test run ผลลัพธ์ที่ปรากฏเห็นอะไรไหมครับ ตรงนี้ก็คือเป็นตัว A แปลว่าเวลาเราเรียงตัวชุดของข้อมูลอ่ะ มันจะไม่มีจำกัดเนาะสามารถใส่ตัวแปรไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้เลย แต่ว่าเวลามันเขาเรียงใช่ไหมครับ B ก็คือตัวแรกนะ C คือตัวถัดมา ถ้าอาจารย์มีตัวอื่นก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอเคปะถ้าอาจารย์บอกตรงเนี้ย อาจารย์อยากจะเปลี่ยนให้มันขึ้นบรรทัดใหม่ด้วย อาจารย์กด backslash n ตรงนี้มองภาพปะ backslash n นะ ให้จากตรงเนี้ยแล้วขึ้นบรรทัดใหม่ กด run เห็นไหมครับ ก็ขึ้นบรรทัดใหม่ แต่สังเกตขึ้นบรรทัดใหม่ตรงเนี้ย มีเว้นวรรคอยู่เนื่องจากว่าอาจารย์เว้นวรรคไปหนึ่งเคาะ อาจารย์ก็ต้องให้มันติดกับ backslash n backslash n หน้าที่คือเจอบรรทัดนี้ขึ้นบรรทัดใหม่ ถ้าเราต้องการชิดขอบก็ไม่ต้องเว้นวรรคอะไร และอาจารย์กด run มองภาพออกนะ ก็คือปริ้นได้เหมือนกัน จากเดิมที่เราบอกปริ้นแค่บรรทัดเดียวใช่ไหมครับ แต่ละตัวเราสามารถรวมร่างการปริ้นได้ มองภาพออกปะรวมร่างการปริ้นอยู่ที่ศิลปะของการเขียนโปรแกรมของเรา ให้เรามองว่าการเขียนโปรแกรมเป็นงานศิลปะ เข้าใจใช่ปะดังนั้นในการเขียนโปรแกรมแต่ละคนก็จะเขียนโปรแกรมที่แตกต่างกัน แต่ผลลัพธ์สามารถทำงานได้เหมือนกันนะครับในการใช้งาน โซนถัดมาเราสามารถจะทำการรับค่าข้อมูลได้ รับค่าข้อมูล หมายความว่าจากเดิมตอนนี้อาจารย์ประกาศในการกำหนดค่าข้อมูลโดยตรงถูกต้องปะกำหนดโดยตรงเลย แต่ว่าเราอยากจะรับข้อมูลจาก Input เข้ามาแล้ว เป็นสแกนข้อเรียกนะ รับค่าข้อมูลจากคีย์บอร์ด ดังนั้น สมมติว่าอาจารย์จะคอมเมนต์ไปก่อนจำได้นะ slash star นะครับ แล้วก็ star slash ไม่ต้องก็ได้ปริ้นต่อเลยดีกว่า เขียนโค้ดต่อเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้คือเสร็จไปแล้วหนึ่งชุดถูกต้องปะอาจารย์จะไปต่อ อาจารย์ต้องการจะรับค่าข้อมูลจากคีย์บอร์ดนะจากโค้ดเดิมเนาะโค้ดเดิมเนี่ยโอเค เรา sync เรียบร้อยแล้วครับว่าเป็นการรับค่าตรงๆจากที่เรากำหนดในโปรแกรม แต่ถ้าอาจารย์ต้องการจะรับค่าข้อมูลจากคีย์บอร์ด อาจารย์กำหนดเป็นโอเค int x โอเคปะ int x เสร็จปุ๊บ อาจารย์ทำการปริ้นอาจารย์จะบอกว่าให้มนุษย์ทำการใส่ค่าเลขอะไร อาจารย์ก็บอก enter นะครับ an integer นะครับ โอเค ก็คือบอกให้มนุษย์น่ะใส่ตัวเลขให้หน่อยนะครับ หลังจากนั้นเสร็จก็ semicolon นะครับ แล้วก็อาจารย์จะต้องคือแค่ปริ้นบอกให้มนุษย์ใส่อะไรเนาะและอาจารย์ก็ใช้คำสั่งชื่อนี้ครับ scanf scanf เป็นคำสั่งที่รับข้อมูลจากคีย์บอร์ดนะครับ รับค่าข้อมูลจากคีย์บอร์ด โดยปกติเวลาเราใส่สมมติอาจารย์บอกว่าให้มนุษย์เนี่ยพิมพ์อะไรถูกต้องปะแต่อาจารย์ไม่ใส่ backslash n นะ อาจารย์จะให้เขาพิมพ์ต่อจากประโยคของว่า enter an integer และ colon แล้วเว้นวรรคหนึ่งครั้ง และให้ cursor มาอยู่ตรงนั้น โดย scanf เราจะทำการรับค่าข้อมูลจากคีย์บอร์ดเป็นเอาเป็นจำนวนเต็มก่อน เปอร์เซ็นต์ d และก็ and เวลาเขียน pattern เขียนนี้นะครับ and ตามด้วย x โอเคปะตัวแปร x หมายความว่าอาจารย์สร้างตัวแปร x ขึ้นมา หนึ่ง ตัวนะครับ เป็นชนิด integer หลังจากนั้นเสร็จอาจารย์ปริ้นบอกมนุษย์ว่าเดี๋ยวให้มนุษย์อ่ะทำการใส่ตัวเลขจำนวนเต็มเนาะ โดย cursor เวลาปริ้นใช่ป่ะ มันจะอยู่ตรงนี้ เพราะว่าอาจารย์เว้นวรรคหนึ่งครั้งใช่ป่ะ มันก็จะอยู่ตรงนี้ วิ่งวิ่งอยู่ตรงนี้ มันก็จะมาดักรอที่ scanf ครับ เพื่อรอให้รับค่าข้อมูลเป็นเลขจำนวนเต็มเข้ามาเพราะเป็น integer ใช่ป่ะ จะเอาเลขจำนวนเต็มเนี่ย แสดงผลก็คือเก็บเอามาแสดงผลก็คือเก็บค่าที่ตัวแปร x มาแสดงผล มองภาพออกปะถ้าอาจารย์ใส่ไปตรงเนี้ยปุ๊บ โอเค สมมติอาจารย์ใส่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ ก็คือจะเก็บค่า ยี่สิบ ไปโยนใส่ในตัวแปร x โอเคปะโดยมนุษย์เป็นคนกำหนด แต่ถ้าแบบบนที่อาจารย์เขียนมาปุ๊บ int a เท่ากับห้าเนี่ยเรายัดโดยตรง แต่ถ้าเราต้องการจะรับค่าข้อมูลจากคีย์บอร์ดมาโยนใส่ในตัวแปร เราใช้คำสั่งที่ชื่อว่า scanf แต่ที่อาจารย์ต้อง print f ขึ้นมาก่อนเพื่อจะให้มนุษย์รู้ว่าเขาต้องพิมพ์อะไร เข้าใจใช่ปะเวลาเราเป็นระดับ developer ใช่ปะเราจะพัฒนาโปรแกรมให้กับ user เล่นน่ะ ให้กับลูกค้าเล่นน่ะ เราต้องบอกลูกค้าก่อนว่าเขาต้องพิมพ์อะไร ถ้าเราไม่บอกอ่ะ เขาก็งงอยู่ดีนะ เพราะว่าเขาไม่รู้จะใส่ข้อมูลอะไร เข้าใจใช่ปะดังนั้นต้องมีการบอกนิดนึงนะครับ โอเค พอรับข้อมูลจากคีย์บอร์ดเสร็จปุ๊บนะครับ สิ่งที่อาจารย์จะให้ปรากฏก็คือ ก็จะแสดงว่า user input ที่เขาใส่อ่ะคืออะไร ก็จะเป็น เปอร์เซ็นต์ d มองภาพนะ แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ โดยแสดงค่าตัวแปร x มาปรากฏ แล้วก็ return ค่ากับระบบเป็น return ศูนย์ ถ้าอาจารย์ลองกด test run นะครับปึ๊บอ่าอาจารย์ลืมใส่ไปหนึ่งตัวคือนี้ semicolon ห้ามขาดเลยเนาะเวลาเวลาเราเขียนโปรแกรมของภาษา C เนาะจะต้องใส่โอเค สังเกตเห็นอะไรไหมครับ ตัวสามตัวแรก อันนี้คือ default เดิมเนาะสามตัวแรกคือนี้อาจารย์อาจจะขึ้นบรรทัดใหม่เสร็จปุ๊บโอเค ตรงนี้อาจจะขึ้นบรรทัดใหม่ก็ได้ จากที่อาจารย์ปริ้นตรงนี้เห็นปะแล้วปุ๊บไอ้ตรงบรรทัดตรงเนี้ยครับ มันมาต่อกันเลยใช่ปะของ char is a ที่เป็นตัว C ตรงเนี้ย และอาจารย์ก็มาให้ปริ้นบรรทัดนี้ต่อกัน แต่อาจารย์บอกให้อยากจะให้แบ่งโซนนิดนึง จะได้แบ่งช่วง ดังนั้นตรงเนี้ยครับ อาจารย์จะใส่ backslash หน้าเขา enter ก็ได้ ปึ๊บเอาใหม่นะ ใส่ backslash n หน้า enter นะครับ จึ๊กคืออะไรอ่ะ running อยู่โอเค อ๋อ มันรับค่าข้อมูลจากคีย์บอร์ดอยู่ โอเค ตอนเนี้ยเนื่องจากว่ายังกด run ไม่ได้ เพราะว่าโปรแกรมค้างอยู่ที่นี่ครับ ค้างข้อมูลจากคีย์บอร์ด อาจารย์ใส่สักยี่สิบและกด enter โอเค สังเกตว่าตรงนี้เนาะ อาจารย์ใส่เลข ยี่สิบ เข้าไปใช่ปะตรงนี้เนาะ ใส่ค่า ยี่สิบ ของรับข้อมูลจากคีย์บอร์ด ปุ๊บ ตัวเลข ยี่สิบ นะครับ จะอยู่ในตัว percent d ใช่ปะแล้วเอา percent d อ่ะไปเก็บตัวแปร x ไว้ แปลว่า ยี่สิบ ที่อาจารย์กรอกเมื่อกี้เก็บอยู่ในค่าตัวแปร x เราก็ตัวแปร x มาแสดงผลผ่าน percent d มองภาพออกปะดังนั้น syntax ของการเขียน scanf เขียนแบบนี้นะ ได้เนาะก็คือค่าที่เราจะรับ เป็น format ของที่เราจะรับ and โยนใส่ในตัวแปรชื่ออะไร แบบ ยี่สิบ โยนใส่ในตัวแปร x นะ เป็นชนิดของ integer อยู่แล้ว แล้วเวลาเขาแสดงผลก็คือจะดึงค่าตัวแปร x มาแสดงผลโดยใช้ตัวร่างทรงที่เป็น percent d ที่เป็น format โอเคปะสิ่งสำคัญที่อาจารย์บอกว่าโอเคอาจารย์อยากจะลองแบ่งโซนตรงนี้หน่อยเพราะเนื่องจากว่ามันติดกันใช่ไหมในโค้ดที่หนึ่งกับโค้ดที่สองง่ายสุดอาจารย์ก็ใส่ตรงนี้ครับว่า backslash n โอเคปะเราสามารถใส่ backslash n ตรงไหนก็ได้ที่อยู่ใน printf ที่เป็น double quote มองภาพออกปะและอาจารย์ก็ใส่ไปหน้านี้เพราะว่าพอมาปุ๊บใช่ไหมพอเจอตรงนี้จะขึ้นบรรทัดใหม่ก่อนแล้วค่อย print คำว่า enter an integer อาจารย์กด run เห็นปะอันเนี้ยเว้นวรรคหนึ่งบรรทัดคือมาจากตรงประโยคตรงนี้ถูกต้องปะโอเค อาจารย์ใส่ข้อมูลไปสักประมาณยี่สิบแปดแล้วกด enter เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยก็จะปริ้นออกมาเลยครับว่า user input ยี่สิบแปด ก็คือรับค่าข้อมูลจากคีย์บอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ run อีกรอบหนึ่งก็จะเป็นการรับค่าข้อมูลแล้วก็ใส่ข้อมูลที่เราอยากจะใส่เข้าไปเป็นตัวเลขแล้วก็ run ผลออกมาคำถามถ้าใส่ทศนิยมจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเรารับข้อมูลเป็น integer percent d ถูกต้องปะล่ะอาจารย์ใส่เป็น ยี่สิบแปดจุดเก้า แล้วอาจารย์กด enter ผลปรากฏก็คือเช่นเดิมครับ ไม่ว่าเราจะใส่เป็นเลขอะไรก็แล้วแต่เนาะที่เป็นเลขทศนิยมอ่ะพอเราแสดงผ่านเปอร์เซ็นต์ d อ่ะเปอร์เซ็นต์ d จะไม่เอาเศษเลย ไม่ว่าเศษนั้นจะมากกว่าห้าหรือต่ำกว่าห้าอะไรก็ไม่สนใจทั้งสิ้น เพราะมันเป็นเปอร์เซ็นต์ d เนาะเขาไม่เอาทศนิยมหมดแล้ว เขาเอาแค่ตัวหน้าเท่านั้น แปลว่าไม่ว่าคุณจะใส่เลขอะไรเข้ามาในหลังทศนิยมอ่ะก็จะไม่ได้เอาอะไรทั้งสิ้นนะครับ จะเอาแค่ตัวแรกเท่านั้นมองภาพออกปะดังนั้นอันเนี้ยใส่ให้ make sense ให้ถูกต้องเนาะสำคัญเหมือนกันเนาะก็คือใส่ถูกต้องก็คือใส่แค่เฉพาะตัวเลขนะครับจำนวนเต็มที่ใส่ แต่ถ้าเราสามารถพัฒนาโค้ดที่ฉลาดกว่านี้ขึ้นใช่ปะเราก็อยู่ที่เรากำหนดถ้าเราเป็นโปรแกรมเมอร์เราบอกว่าจะให้ user นะไม่ใส่ทศนิยมเลย เราก็ต้องเขียนโปรแกรมดักต่อ ดักว่าต้องมีการเช็ค if else อ่ะจะเริ่มขั้น advanced ของโปรแกรมเนาะว่าถ้ามีทศนิยมมาจะขึ้นให้ user กรอกข้อมูลใหม่ อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆ ถ้ากรอกไม่มีทศนิยมเป็นจำนวนเต็มปกติถึงจะเข้าทำงานได้ คือเนี้ยมันเป็นเงื่อนไขเราต้องสร้างขึ้นมา ซึ่งเดี๋ยวในพอ part หลังๆ พอเรากระโดดไป part ของที่เป็น control statement น่ะ ที่เป็นการเขียนโปรแกรมควบคุมการทำงานที่มีเงื่อนไขมีการวนซ้ำต่างๆ มากขึ้น ก็จะสามารถเพิ่มโจทย์และทำให้ดีขึ้นได้ โอเคป่ะ ตอนนี้โอเคเราเรียนรู้ในเรื่องของ input กับ output แล้วว่า input format เราใช้เป็น scanf เนาะ output ก็คือเป็น printf ปกตินะครับ วิธีการเปลี่ยนสมมติว่าอาจารย์เปลี่ยนว่าจะให้เปลี่ยนจาก integer เป็น char นะครับ ง่ายสุดเลยเราก็แค่เปลี่ยนตรง char ตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ d เป็นเปอร์เซ็นต์ c ถูกต้องปะแล้วเราก็ใส่เปอร์เซ็นต์ c นะครับ แล้วเวลาเรารับข้อมูลจากตรงคีย์บอร์ดตรงเนี้ย ก็จะต้องใส่ค่าข้อมูลที่เป็นอักขระหนึ่งตัว ความจริงอักขระเป็นอะไรก็ได้นะครับ ถ้าอาจารย์ใส่เป็นตัว B และอาจารย์กด enter โอเค มันก็จะโชว์ B ซึ่งเวลาเปลี่ยนนะ เวลาเราโชว์ให้ตัวมนุษย์เห็นตรงนี้ครับ เราจะต้องกำหนดให้เขาบอกเขาด้วยเนาะว่าเขาจะต้องใส่อะไร เพราะบางครั้งเวลาเราใส่เนี่ย เราอย่าลืมว่าไปแก้คำอธิบายของเวลาแสดงผลนะว่าจะให้ user ใส่ค่าข้อมูลอะไร ถึงจะแสดงเช่นเดียวกัน pattern เนี้ยถ้าเราใส่เป็น integer เป็นตัวเลข หรือว่าตัวเลขทศนิยมนะครับหรือเป็นตัวอักขระอะไรก็แล้วแต่ ก็ใช้ตามเปอร์เซ็นต์ต่างๆเนาะในรูป format ที่เราที่เราจะสามารถมาประยุกต์แล้วก็มาใช้ได้นะครับ โอเค โซนถัดมาตอนนี้เราเรียนรู้วิธีการของการใช้งานตัวที่เป็นเป็นของการรับค่าข้อมูล input แล้วก็ output นะครับ โอเค อันนี้อาจารย์ run อันนี้ test ของเดิมก่อนก็คือโอเค ได้ค่า A หรือค่าอะไรแล้วแต่เรากำหนดใช่ป่ะแล้วก็ print พอทำเสร็จ pattern เดิมนะครับ อันนี้เรา test ของการใช้ตรงคำสั่งที่เป็น input output เนาะของรับค่าข้อมูลจากคีย์บอร์ดที่เป็น scanf แล้วก็ printf พอเราทำเสร็จกด save เหมือนเดิม save เสร็จตั้งชื่อโปรเจกต์เลยครับ โปรเจกต์ในนี้อาจารย์ก็ตั้งชื่อเป็นเป็น input output ละกันนะครับ input output ที่เป็นเรียนรู้การใช้งาน scanf แต่อย่างนี้แหละ scanf กับ printf ก็ได้ครับ เอาแค่ scanf printf ที่เป็น input output สมมติอาจารย์เขียนแบบนี้เนาะ แล้วอาจารย์กด save นะครับ ก็ขึ้นมาตรงนี้แล้ว เพราะเรา run เราคือใช้งานได้ถูกต้องใช่ป่ะ เสร็จปุ๊บ ถ้าเราไปดูใน my project เช่นเดียวกันครับ อาจารย์ก็ทำการเอาไฟล์นะครับที่เป็นโปรเจกต์เนาะโยนเข้าโฟลเดอร์ไปเลย เก็บไปใน lab lab เรื่องนี้ ถ้าอาจารย์กดคลิกเข้าไปก็จะมีคลังข้อมูลที่เราทำไว้แล้ว ถ้าอาจารย์จะเปิดของ printf scanf เพื่อจะศึกษาโค้ด โอเค คือโค้ดอันนี้เนาะที่เราสามารถเอามาประยุกต์ใช้ แล้วเราลอง test run ก็ยังเป็นคลังของเราที่เราสามารถทำงานแล้วก็เก็บค่าข้อมูลต่างๆ ได้อยู่แบบปกตินะครับ อันนี้คือตัวอย่างโอเค ถ้าเราจะทำการที่อาจารย์บอกเหมือนเดิมเนาะ ถ้าจะ save ออกมา ก็กดที่ดาวน์โหลดโค้ดเนาะ ก็จะ gen โค้ดออกมา แล้วก็ไปเปิดใน Dev C หรือในโปรแกรม ไอ ดี อี ต่างๆ ได้เลยนะครับ